เอาแล้วครับ เอาแล้วมาแล้ว พระเอกมาตอนจบเรียบร้อย ulti ไปใส่ครับทีโมมาจะลอยกินมาเอ้า ดึงมาอย่างนี้ก็สวยสิครับไพครับไพดึงบอมมาเรียบร้อยทีเนแมนบอกกูเอากูทำอะไรกูทำอะไรลงไปทีโมจะลอยฟรีทีโมจะลอยฟรีทีโมหนีไปไหนทีโมบอกกูมาแล้วกูมาแล้วทีโมบอกวางระเบิดกูรู้แล้วกูวางเห็ดวางให้กูดีทีโมไหมกูจะหนีพ้นไหมเพื่อนกูมาอยู่ไหนเพื่อนกูตายหมดแล้วกูทำไงกูทำไงทีโมบอกกูมาแล้วกูหนีไปแล้วเฮ้ยทำไมกูเป็นอย่างเงี้ยหนีไม่พ้นกับทีโมเรียบร้อยก็เจอคางมาถอยไปครับ เรียบร้อย เกมพลิกครับผม เกมพลิก เจอไปดึงบอม <coughs> ดึงแท้งมาเพื่อน เพื่อนบอกว่ามึงทำไปลงไป เรียบร้อยครับ game over ครับผมไม่สามารถต้านทานได้ จบตำนาน